สวัสดีค่ะ ทักทายจากโครเอเชียนะคะ วันนี้พาขึ้นมาเดินเล่นป่านะคะ อันนี้จะเป็นภูเขา อันนี้จะเป็นหมู่บ้านคนนะคะ ประมาณนี้นะคะวิว บรรยากาศธรรมชาตินะคะที่นี่ ที่เรามองลงไปนั้นก็จะเป็นในตัวเมืองของซาเกร็บนะคะ แต่นี่พามาเดินเล่นป่าค่ะ จะพามาเก็บมะยม <laughs> ไม่ใช่มะยมหรอกค่ะ เป็นเหมือนผลไม้ป่าที่นี่ค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าคือลูกอะไรนะคะ แต่ฟิลของการกินเขาจะเปรี้ยวๆค่ะ เห็นไหมคะ ลูกเหลืองๆ นี่ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ เปรี้ยวๆกรอบๆ ลองเก็บดูนะคะ แต่มันสุกแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าลูกอะไรนะคะ ดูดูสุกหมดแล้ว จะเก็บให้ดูนะคะ ไม่รู้ว่าคือลูกอะไร น่าจะพลัมนะคะ ถ้าผิดถูกผิดยังไงไม่รู้ค่ะ แต่เคยเคยเอาไปกินจิ้มพริกเกลือกินค่ะ เหมือนมะยมเปรี้ยวๆไม่ค่อยเยอะมากนะคะ แต่บางต้นก็จะออกสีแดงๆ แต่ตรงนี้ยังไม่แดงค่ะ แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะแดงหรือเปล่านะคะ ไปเราไปเดินดู เหมือนเชอร์รี่ค่ะตัวนี้ แต่ว่าไม่ใช่ เป็นเชอร์รี่ป่า อู้เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสวยไหม